มาแล้วค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์รักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเรามีผลิตภัณฑ์มานำเสนอนะคะเป็นแบรนด์ของ Beauty Mind นะคะ ตัวนี้เลยนะคะเป็นเซรั่มสเต็มเซลล์แอปเปิ้ลเขียวนะคะตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะจากแอปเปิ้ลเขียวโดยตรงนะคะเราจะไม่ใช้สารสเตียรอยด์นะคะแล้วก็คนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายผิวบอบบางสามารถใช้ได้นะคะ เนื้อเซรั่มของเรานะคะจะเป็นเนื้อเซรั่มที่สีเขียวนะคะอ่อนๆนะคะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของแอปเปิลเขียวด้วยนะคะเพื่อนๆตัวนี้เราจะใช้ทาเช้าเย็นนะคะใช้ทาบางๆเช้าเย็นนะคะแล้วก็สามารถใช้ทาร่วมกับครีมอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะใครที่สนใจนะคะอยากจะมาดูแลผิวบำรุงผิวนะคะให้ผิวชุ่มชื่นแล้วก็ไร้ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะตัวนี้แนะนำได้เลยนะคะ แบรนด์ของ Beauty Mind นะคะขวดนี้เลยนะคะถ้าใครสนใจแวะมาชมในเพจเราได้นะคะ Beauty Mind ค่ะ